ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมในเกม One Piece Bounty Run นะทุกคน ผมก็ได้ทำการสุ่ม ตู้ใหม่นะ ตู้กาชาใหม่อ่ะเนี่ย ก็เป็น บิ๊กมัม ตอนโกรธหรือมั้ง ชาลอตลินลินเนี่ยแหละ แล้วก็เป็น ชาลอตคาตาคุรินะ หรือสั้นๆก็คาตาคุรินะทุกคน ผมก็ได้คาตาคุริมานะ เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาเล่นให้ดูนะ เจอกันในเกมนะทุกคน เราก็กลับมาเจอกันในเกมนะทุกคน ที่ผมก็มีคาตาคุริอยู่อีกหนึ่งคนนะ เราจะไม่ยืนนะ เราจะไป โจมตีก่อนนะ วิ่งช้าโคตรว่ะ skill หนึ่งไป มันเรียกว่าโมจิโมจิ พลังของมันก็คือโมจินะทุกคน หมัดโมจิ อย่างยืด ผมหยอกเฉยๆนะไม่ใช่อย่างยืดนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันชื่อว่าอะไร มาดิต่อยไปดิโอ้เกือบแตกทุกคนเกือบแตก ต่อยครับต่อย skill รีเพย์หลบ ไอ้สัตว์เอ้ย แตกทุกคนแตก เราไปเก็บเลือดแป๊บหนึ่งนะทุกคน เฮ้ยที่มันก็มีคาตาคุริว่ะแต่มันไม่ใช่ร่างแบบเรานะ มันเป็นร่างเก่า ก็แม่งโคตรถึก มันเป็นสายโจมตีเหมือนกันอ้าว อ๋อเราเป็นสายถึกนะทุกคน มาดิมาดิ มาดิโมจิ เข้าไป800นะทุกคน มาดิมาดิถอดเสื้อกับไม่ ถอดเสื้อกับใส่เสื้อ มาดิมาดิโอ้โหแตกไปดิทุกคนอะไรวะ กระจอกชิบหายเลยว่ะ เราก็จะมายึดสมบัตินะยึดธงนั่นแหละ ไปดูพี่วาโน่อ่ะ เราขอยึดธงก่อนแอบเนียนๆไป มันเป็นบอทหรือเปล่า ไปอันติเลยครับโอ้โหอย่างวันนี้ก็เกือบแตกนะทุกคนโอ้โหดูเลือดมันดิโอ้โห อะไรวะกาเกินว่ะ เฮ้ยเราขอฆ่าก่อน เราไม่ใช่เป็นก่อน สวย โอ้เราไม่ได้ MVP ว่ะ อะไรวะ ก็ได้กล่องสมบัติมา5กล่อง โอ้ย ขออภัยนะที่ผมไม่พูดเพราะว่าผมกำลังจะบีบสิวนะทุกคน ไม่มีอะไรทำไง ได้ฟรีมาอีก5เพชรนะ ต่ออีกหนึ่งเกมนะทุกคน
一瞬の油断で
เอาทุกคนทีมเราก็ม
勝敗は決するぞ。
ี ซาโบแล้วก็โคจิโฮระแล้วก็โคราซอนนะทุกคน
一瞬の油断で
โอ้ทีมมันมีเลลี่แล้วก็ลูฟี่วาโนะแล้วก็คาตาคุริ
勝敗は決するぞ。
แล้วก็แสงบูทเลเวล1ว่ะ ไหวดิ ไม่ไหวได้ไง ทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามผมนะกด subscribe อ่ะ ถ้าไม่กดเราต่อยนะ ไม่รู้หรอกว่าผมเป็นนักเลงโรงเรียนไหนอ่ะ ไม่อยากโม้ ยึดไป ชิวๆทุกคน
これで終わりだ。
ว่าเปิดมันก็เจอเลลี่กับ ลูฟี่วาโนะว่ะ เอาเน็ต คาตาคุริว่ะมาดิ ไอ้ทุกคนแม่ง ไม่โคตรถึกที่หาย ฮะไอ้เลลี่ลองกับตันเหรอ ลองกับตันเหรอ โดนคาตาคุริว่ะ โอ้ไอ้แสงโคตรถึกว่ะทุกคน มาดิมาดิมาดิ มาดิจะแตกไปดินะทุกคนนะ จะแตกไปนะจะแตกไปนะ แตกไปนะ จะแตกไปนะ มึงทำเพื่อนกูเหรอฮะ ขอจัดการเลลี่หน่อย เลลี่ยังกูโคตรหมั่นไส้เลย โอ้ทุกคนเลลี่เกือบตายว่ะ ไอ้แสงโอ้โห เลเวล100ทุกคน เกินไป มันชื่อตัวอะไรวะ ผมจำชื่อไม่ได้อ่ะ ไอ้นี่มันก็แรงเกินเพื่อน แรงเกินแรงเกิน โอ้โห อันนี้ผมว่าเราน่าจะแพ้นะ ดูจากอนาคต ก็คาตาโคริผมมองเห็นอนาคตไง นี่นะ โอ้โหนัดเดียวแตกอ่ะเลเวล100อ่ะ
無駄だ。
มึงทำได้ไงวะเพื่อน เดี๋ยวเราจะเนียนไปยึดธงนะ ดันก็ได้ปะ เร็ว โมจิ ไปดิเอาไปกิน ไปกิน เพื่อนเราจะให้เพื่อนเรายึดธงไปอันติไปสิครับพี่น้อง
なんだそのざま
โอ้โห นัดเดียวแตก เอ้ยเพื่อนมันจะยึดธง โอ้โหเพื่อน เราไม่เฝ้าธงเลยว่ะ ผมว่าเราแพ้ อีมิกมัมอีกแล้วเพื่อน โจมตีเข้าหนึ่งอ่ะทุกคนคิดดูดิ ถึงชิบหายว่ะ แม่โคตรถึงว่ะทุกคน ผมก็แรง4แล้วนะ ก็เป็นไอดีใหม่ผมเอง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะไอพวกหัวโปก